อากาศกำลังเย็น สะอาด เดินจงกรมในที่แจ้งนั่งภาวนาในที่แจ้ง เดินก็แจ้งเดินก็สว่างแจ่มใส นั่งไม่หนาวมากเกินไป อยู่กับวัดก็อยู่รุกขมูลได้ รุกขมูลไม่ใช่ว่าจะต้องแบกกดตะไคร่บาตร รุกขมูลอยู่ร่มไม้ ในวัดเราตรงไหนก็รื่นรม ตรงไหนก็วิเวก แต่ละแห่งหลีกเล่นกัน อยู่กับวัด อยู่รุกขมูล ก็ได้ประโยชน์ ประโยชน์คือยังไง มีการตื่นตัวอยู่เสมอ การหลับน้อย ตื่นมากเพราะนอนร่มไม้นั่งร่มไม้ โอกาสที่จะง่วง อยากหลับจากนอนเหมือนอยู่ในกุฏิไม่มี พระพุทธเจ้าสรรเสริญ ยกย่องการอยู่ร่มไม้มามาก เพราะพระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ รู้แจ้งในสัจธรรม ที่เป็นธรรมเครื่องขัดเกลาทำลายกิเลส พระพุทธเจ้าก็ค้นพบ ทำให้แจ้ง ในสถานที่ใต้ร่มไม้นั้น จึงว่าการแสวงหาอยู่รุกขมูลร่มไม้ให้พากันสนใจ อย่าพาก็พากัน อุดอู้ คู่หลังอยู่ภายในกุฏิ ถ้าหากว่าอยู่รุกขมูล ไม่มีประโยชน์มากพระพุทธเจ้าท่านไม่ทรง สรรเสริญและไม่ทรง สอนเอาไว้ให้พากันแสวงหาสถานที่ เรียกว่า อยู่รุกขมูล กุฏิก็เฉพาะที่กันแดดกันฝนเท่านั้น ในเมื่อไม่มีแดดไม่มีฝน เราก็ไม่ควรที่จะสนใจในกุฏิจนเกินไป เดือนสว่างเดือนหงาย อยู่รุกขมูลแล้วจึงจะเห็นอานิสงส์ เป็นสุขมากเป็นสุขอย่างนี้ ประเสริฐอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงให้แสวงหาอยู่รุกขมูล อยู่รุกขมูลดีอยู่รุกขมูลประเสริฐ ความ รู้ความเห็นมันต้องเกิดขึ้นว่าเป็นของดีเป็นของประเสริฐ ไม่ใช่ว่าได้ยินพระพุทธเจ้าหรือได้ยินครูบาอาจารย์ท่าน แต่ท่านพูดก็ว่าดี ดีไปตามกันอันนั้นมันดีเลียนแบบ มันไม่ใช่ของแท้กลายเป็นของเทียมไป ตรงไหนก็นั่งได้ตรงไหนก็นอนได้ ก้อนหินตรงไหนก็สะอาดเอาเสื่อ น้อยๆพับ ก็เก่า ไปปูก็นั่งนอน ไม่ต้องยาวสุด ก็ของเราในนอนเพื่อแสวงหาความสุขเพราะการนอน ชีวิตนักบวชแสวงหาความสุขเพราะการนอน ไม่มีโอกาสที่จะพบความสุขได้ มีแต่จะพบความทุกข์ ความกระวนกระวายเท่านั้น เพราะ ความแสวงหาความสุขกับความการนอน กิเลสมันก็แสวงหา โอกาสของมันขณะที่เรานอนนั้น จึงพากันอยู่อย่างตื่นในมาก เป็นการปิดเป็นการกั้นโอกาสของกิเลสที่มันจะเข้ามา กวนจิตกวนใจ ไม่มีอะไรที่จะเป็น เครื่องสกัดไม่มีอะไรที่จะเป็นธรรมเครื่องปราบเครื่องกำจัด สิ่งกวนใจมีแต่ข้อปฏิบัติมีแต่ธรรมะมีแต่ความภาคความเพียร เท่านั้นให้พากัน เอาธรรม มาเป็นธรรมเครื่อง กำจัด ธรรมเครื่องปราบปราม ชีวิตการบวชเรียนจะราบรื่นร่มเย็นเป็นสุข ถ้าหากว่าสนใจในการหลับการนอนมาก ไม่สนใจในการทำใจให้ตื่นอยู่กับธรรม ชีวิตการบวชการเรียนจะไม่ราบรื่น จะไม่พบความสุขอันแท้จริงของชีวิตการบวช
หน้าที่ของนักบวช มีหน้าที่กำจัดเสี้ยนหนาม ที่มันคอย เสียบคอยแทงอยู่ในจิตในใจของเรานี่ อันนี้เป็นหน้าที่ของนักบวช อะไรที่มันเป็นข้าศึกอะไรที่มันเป็นเสี้ยนเป็นหนาม เอาสิ่งนั้นมาศึกษา มาพิจารณา ให้มาก ในเมื่อเราศึกษาพิจารณาเขาให้มากพอแล้ว ที่เคยเป็นเส้นน้ำเป็นข้าศึก ก็ไม่เป็นเส้นน้ำไม่เป็นข้าศึกแก่ใจอีกต่อไป ที่มันเป็นเส้นน้ำเป็นข้าศึกเพราะใจของเรา ไม่ทราบชัด ตามสภาพตามความเป็นจริงของเขา ใจของเราทราบชัดตามสภาพตามความเป็นจริงของสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ใจ สิ่งนั้นนั้นจะไม่เป็นข้าศึกแก่ใจของเราอีกต่อไป พระพุทธเจ้าท่านจึงยกย่อง ปัญญามาก ปัญญาประเสริฐในโลก ปัญญารัตนโลย โลเกปัญญารัตนังโลเก ปัญญารัตเป็นรัตนะ ปัญญาประเสริฐที่สุดในโลก การที่จะแจ่มแจ้ง สิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ใจ ต้องอาศัยสติต้องอาศัยปัญญา การหาทรัพย์ภายนอก คนโง่หาทรัพย์ไม่ได้การหาทรัพย์ภายใน ก็ต้องอาศัยสติปัญญาเหมือนกัน ปัญญาจะเกิดปัญญาจะมีแจ่มแจ้งขึ้น ต้องอาศัยการศึกษา การพิจารณา ให้มาก ไม่มีอะไรที่จะเป็นข้าศึกแก่ใจ รูปก็เป็นข้าศึกแก่ใจเสียงก็เป็นข้าศึกแก่ใจกลิ่นก็เป็นข้าศึกแก่ใจ รสก็เป็นข้าศึกแก่ใจ การสัมผัสถูกต้องก็เป็นข้าศึกแก่ใจ คำว่าสำรวม ให้สำรวมตา มองรูปก็ให้มีสติ สำรวมหูฟังเสียงก็ให้มีสติ สำรวมจมูกสัมผัสกลิ่นก็ให้มีสติ สำรวมลิ้น สัมผัสรสก็ให้มีสติ สำรวมกายมีการสัมผัสถูกต้องทางกายก็ให้มีสติ สำรวมทางใจ มีการเกี่ยวข้องกับอารมณ์ ก็ให้มีสติในการเกี่ยวข้องกับอารมณ์นั้นๆ นี่ ลักษณะของความสำรวมก็คือมีสติประจำจิตประจำใจของเรานั่นเอง ทำไมจึงต้องสำรวมตา ทำไมจึงต้องสำรวมหูทำไมจึงต้องสำรวมจมูก ทำไมจึงต้องสำรวมลิ้นทำไมจึงต้องสำรวมกายทำไมจึงต้องสำรวมใจ ถ้าหากว่าไม่สำรวมไม่มีสติในการมอง ไม่มีสติในการฟังไม่มีสติในการลิ้มรส ไม่มีสติในการ สัมผัสถูกต้อง สิ่งที่มาสัมผัสถูกต้องนั้นล่ะจะกลายกลายเป็นข้าศึกขึ้นมา กลายเป็นสิ่งที่มารบกวนจิตใจ กลายเป็นสิ่งที่จะมากวนจิตใจของเรา ไม่ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตของนักบวช นักบวชต้องมีความสำรวมให้มาก สำรวมในตาเรามองอะไร ท่านให้มองอย่างระมัดระวัง สำรวมหู หูฟังอะไรก็ให้ฟังอย่างระมัดระวัง สำรวมจมูกจมูกสัมผัสกลิ่นก็ให้ มีความระมัดระวัง สำรวมลิ้นลิ้นสัมผัสรสก็ให้มีความระมัดระวัง สำรวมในกายไม่ให้ถูกต้อง สิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ใจ ต้องมีความสำรวมให้มาก คำว่าศีลศีลก็คือสำรวมเหล่านี้เอง อินทรีย์สังวรศีล อินทรีย์ห้าก็คือตาคือหูจมูกลิ้นกาย อันนี้เป็นอินทรีย์ห้า สำรวมให้ดี ในเมื่อเราสำรวมไว้ดีแล้ว สิ่งที่มาสัมผัสถูกต้อง ก็ไม่เป็นข้าศึกแก่ใจเรา เรามีสติในขณะที่มองรูป รูปทั้งหลายตั้งแต่สีตั้งแต่เบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องต่ำ ขึ้นเบื้องบน นี่มีหนังห่อไว้ หนังห่ออะไรเล่า หนังห่อเนื้อ ในเนื้อนั่นก็อิ่มเอิบ โดยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำเหงื่อ อิ่มเอิบชุ่มอยู่ แล้วภายที่ในชุ่มอยู่ในเนื้อนั่นเป็นอย่างไร นี่ ภายในเนื้อเข้าไปมีกระดูกกระดูกเป็นยังไง ภายในนอกกระดูกเข้ามามีเส้นมีเอ็นยึด นี่สภาพของรูปที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างนี้ ภายนอกก็มีขนมีผมมีขน ผมเป็นยังไง ถ้าหากว่าเรามีสติ นี่ผมมันก็เหมือนกับหญ้าดีๆนี่งอก หญ้าออกงอกจากแผ่นดินเป็นยังไง ผมงอกออกจากศีรษะของคนของสัตว์ก็เป็นอย่างนั้น มีรากลึกลงไป แล้วก็มีอาหาร ที่จะหล่อเลี้ยงจึงมีความเจริญงอกงาม อาหารที่เจริญไอเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงให้ผมและขนเจริญงอกงาม ก็หมายถึงสิ่งที่ชุ่มอยู่ภายในหนังของเรานี้เอง พูดถึงกลิ่นในเมื่อมันมีการไหลซึมออกมา มันก็เป็นกลิ่นที่ เหม็นนี่ จึงว่าตาสัมผัสรูปต้องให้มีสติ ในการสัมผัสในการมอง ให้มีสติมีความสำรวมใจของเราไว้ นี่ถ้าหากว่าเราไม่มีสติใจของเราก็จะเป็นอย่างชาวโลกเขาทั่วไป เห็นรูปดีก็เกิดความรักเกิดความใคร่เกิดความพอใจขึ้นมา นี่คือข้าศึก ไม่ใช่สีข้าสิ่งไม่ใช่สิ่งอื่นเป็นข้าศึก ไอ้ คำว่าข้าศึกอะไรผมหรือเป็นข้าศึกขนหรือเป็นข้าศึกนี่รูปเสียงกลิ่นรสหรือเป็นข้าศึกอันนี้ไม่ใช่ข้าศึกอันนี้เป็นธรรม เป็นธรรมะ ธรรมะคือมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงและก็มีการสลายตัว ธรรมะคือมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีการสลายไป จะว่ารูปใดๆทั้งหมดมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการสลายไปทั้งนั้น ที่ว่าข้าศึกข้าศึกข้าศึกก็คือใจของเราที่ ไม่มีสติ ใจของเราที่ไม่มีความสำรวม นี่อันนี้เป็นข้าศึกแก่ใจอย่างมากนี่ ในเมื่อนี่อันนี้เป็นข้าศึกแล้วมันก็เป็นเหตุให้การเกิดเป็นข้าศึกเพิ่มขึ้น นี่อันนี้เป็นเชื้อไฟอยู่แล้วมันก็ในเมื่อมีการได้เชื้อมันก็จะ ลุกเลไอ้ไอ้ลามหรือว่าลุกมากเป็นเปลวเป็นไฟขึ้นมา ใจของเราก็เหมือนกันใจที่มีไม่ไม่มีสติอันนั้นเป็นข้าศึกแก่ใจ และทีนี้ใจในในที่ไม่มีสติมันหาสิ่งอะไรต่ออะไรมาเป็นเชื้อให้ใจกำเริบ นี่จึงให้พากันระมัดระวังใจ รูปเสียงกลิ่นรสทั้งหลายเขาเป็นธรรม นี่ชาติความเกิดก็คือรูปเกิดชราความแก่ก็คือรูปแก่ มรณะคือความตายก็คือรูปตาย พระพุทธเจ้าท่านรู้แจ้งอริยสัจธรรมท่านก็รู้แจ้งในชาติความเกิดชราความแก่มรณะความตายอันนี้เอง ว่าเป็นสัจธรรมของจริง นี่มีไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ว่าธาตุรวมกันแล้วก็สลายไป เพียงแต่ธาตุรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็สลายไป ที่เรียกเป็นคนเป็นสัตว์เราสมมุติกัน นี่เราสมมุติธาตุที่รวมกันแล้วก็สลายไป จึงว่ารูปที่เรามองอันนั้นเป็นธรรมะ รวมความแล้วเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มีการรวมกันแล้วเราสมมติว่าเป็นคนเป็นสัตว์ นี่เป็นคนเป็นสัตว์เป็นเฉพาะสมมติเท่านั้นแต่ความจริงมันไม่เป็น มันจะเป็นอย่างไรรูปใดเกิดขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปใดๆเกิดขึ้นมาแล้วก็สลายตัวมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราสมมุติกัน นี่ความจริงเขาเป็นอย่างไรเขาก็เป็นอย่างนั้นนี่จึงว่าสัจธรรม จริงเสมอต้นจริงเสมอปลายอนาคตจะนานยาวไปสักขนาดไหนเพียงไรก็ช่างสัจธรรมอันก็นี่ก็จะทรงเป็นสัจธรรมของจริงไปตลอดกาลไม่มีการเปลี่ยนแปลง ใครจะสมมติว่าเป็นคนเขาก็ไม่ได้สนใครจะสมมติว่าเป็นสัตว์เขาก็ไม่สนเขามีหน้าที่เกิดแล้วก็เปลี่ยนแปลงและไปและสลายตัวในที่สุดนี่จึงว่าสัจธรรมเป็นอย่างนี้ การมองรูปสัมผัสรูปให้มองด้วยสติให้มองด้วยปัญญาในเมื่อเรามองด้วยสติมองด้วยปัญญารูปทั้งหลายที่มาเกี่ยวข้องอันนั้นคือธรรมะ เสียงทั้งหลายที่มาเกี่ยวข้องล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะกลิ่นทั้งหลายล้วนแต่เป็นธรรมะความสิ่งที่มาถูกต้องทั้งกายล้วนแล้วแต่เป็นธรรมทั้งนั้น อารมณ์ทั้งหลายก็เป็นธรรมคือมีความเกิดขึ้นไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปเลยเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาแล้วก็สลายไป นี่มันเป็นอย่างนี้ จึงให้พากันมีความสำรวม ในเมื่อมีความสำรวมดีแล้วใจของเราที่มีสติสำรวมใจดีแล้วใจอันนี้ละเป็นนักบวช ใจอันอันนี้ละเป็นสมณะ ใจอันนี้ละเป็นพระเป็นเณรขึ้นมา ถ้าหากว่าเราไม่มีการสำรวมใจ ใจอันนี้มันเป็นใจโจร เนี่ยกระโจนไปใส่รูปกระโจนไปใส่เสียงกระโจนไปใส่ลาภกระโจนไปใส่ยศกระโจนไปสรรเสริญกระโจนไปอย่างคนโลกเขาเป็น นี่นักบวชอย่า ปล่อยให้เป็นโจรอย่าให้เป็นผู้ร้าย ต้องให้เป็นสมณะคือผู้ที่มีจิตใจสงบ เป็นสมณะคือผู้ที่มีจิตใจงดงาม เป็นผู้สมณะคือปีจิตใจที่มีความสำรวมไว้ดีแล้ว นี่สมณะใจมีแต่ใจเท่านั้นน่ะเป็น นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โกนผมนุ่งเหลืองแล้วเป็น สมณะเป็นที่ใจ นี่ให้พากันทำจิตทำใจของเราให้เข้าถึงความสงบเข้าถึงความ เป็นสมณะ ในเมื่อใจของเราเข้าถึงความสงบเข้าถึงความเป็นสมณะแล้วเรานี่ละเรียกว่าเป็น สาวกของพระพุทธเจ้าสายอย่างสมบูรณ์ สาวกของพระพุทธเจ้าก็คือผู้ที่รู้แจ้งในสัจธรรมของจริงนั่นเอง ถ้าหากว่าเรายังลุ่มหลงมัวเมาในของกองเกิดกองแก่กองตาย นี่เรียกว่าเราไม่รู้แจ้งในสัจธรรม เราจะ เราเป็นนักบวชก็เป็นนักบวชนอกศาสนาคือไม่เป็นไม่เข้าถึงความเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านั่นเอง ให้พากันแต่งให้พากันแก้ไขเราให้เข้าถึงความเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าให้สมบูรณ์เสีย นี่การที่ประกาศพระศาสนาต้องประกาศพระศาสนาให้แจ่มแจ้งแก่เรา พระศาสนาคืออะไรคืออริยสัจธรรมทั้งสี่เราประกาศสัจธรรมทั้งสี่ให้แจ้งประจักษ์ในจิตในใจของเรานี่เรียกว่าพระศาสนาเจริญเจริญ นี่งอกงามเจริญเปิดเผยสว่างไสวในจิตในใจของเรา เราเอาศาสนาที่เราที่ประ เราเอาศาสนาที่เราประกาศให้แจ้งประจักษ์ในจิตในใจของเราแล้วรู้จักผลรู้จักว่ารู้ได้รับผลของพระศาสนาแล้วก็เอาพระศาสนาที่แจ้งประจักษ์แก่เรานั้นละประกาศแก่ แก่เร่เร่แก่โลกหรือประกาศแก่สาไอสารณสาธารณชนต่อไป จึงเป็นประโยชน์ถ้าหากว่าเราเอาแต่นี่ความไม่รู้แจ้งเอาแต่ความมืดมนอนธการ ไปประกาศพระศาสนานี่นั่นไม่รู้นั่นไม่รู้แจ้งมืดมนอนธการไปประกาศพระศาสนาได้ยังไงคือเอาความจำไปประกาศ เอาความที่จำได้จำได้จำได้เอาไปประกาศเอาความจำไปประกาศไม่ใช่เอาความจริงไปประกาศความจำกับความจริงมันเป็นคนละอย่างเป็นคนละอันเป็นคนละชื่อความจำล้วนแล้วแต่เป็นของปลอมส่วนความจริงนั้นล้วนแล้วแต่เป็นของแท้ นี่ให้พากันสนใจค้นให้พบของแท้เข้าจะเป็นประโยชน์ในชีวิตการบวชการเรียนของเราและเอาของแท้ไปประกาศไงเป็นการประกาศพระศาสนานี่พระศาสนามีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ากว้างขวางต่อไป ต่อไปนี้ให้พากันนั่งสมาธิทุกๆท่านนะ นั่งสมาธินั่งศึกษานั่งค้นคว้านั่งคิดนั่งอ่าน เรามีกองธรรมอยู่แล้วทั้งนั้นเดี๋ยวนี้เราไม่สนใจศึกษากองธรรมของเรา ธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้รู้แล้วเห็นแล้วกิเลสของพระพุทธเจ้าตาย ธรรมนั่นมีอยู่ในเรา นี่สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ได้บกพร่องจึงให้พากันสนใจศึกษาสิ่งที่เรามีอยู่นี่ละให้มาก ให้ยิ่ง สิ่งที่เรามีอยู่นี่ละจะเป็นประโยชน์แก่เรา ถ้าหากว่าเราไม่ศึกษาไม่สนใจสิ่งที่เรามีอยู่นี่ละจะไม่เป็นประโยชน์แก่เราเลย ในเมื่อสิ่งที่มีอยู่ในเรายังไม่เป็นประโยชน์แก่เราแล้วสิ่งภายนอกจะเป็นประโยชน์แก่เราอย่างไร